รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนสบายดีกันไหมเอ่ยนะครับ วันนี้มาเจอกับครูฟีนะครับนะวิชาสังคมศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูฟีนะครับก็จะพาพวกเรานะครับไปเรียนรู้กันในเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
วันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของประวัติของตนเองและครอบครัวนะครับ ไปดูกันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับนะอย่างที่ครูได้บอกไปนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับประวัติของตนเองและครอบครัวนะครับนะ การศึกษาประวัติของตนเองและครอบครัวเนี่ยทำให้เรานะครับรู้ว่าเราเนี่ยเป็นใครนะครับ ครอบครัวของเราเนี่ยมาจากที่ไหนนะครับ เราสามารถหาข้อมูลได้จากหลักฐานอะไรบ้างนะครับนะอย่างเช่น สูจิบัตรนะครับสำเนาทะเบียนบ้าน ภาพถ่ายคำบอกเล่านะครับ เหล่านี้เป็นต้นครับจะทำให้เราเนี่ยทราบข้อมูลนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับรูปนี้นะครับนะก็จะเป็นภาพถ่ายนะครับที่อธิบายนะครับนะ ว่า เรามีกันกี่คนนะครับมีใครบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราสามารถรู้นะครับว่ารูปถ่ายเนี่ย เรา มีใครบ้างนะครับในครอบครัวของเรานะคำบอกเล่านะครับเราสามารถถามได้นะครับนะคุณปู่นะครับคุณย่านะครับหรือจากคุณพ่อคุณแม่ของเราได้นะครับ อันนี้ครูแค่ยกตัวอย่างให้เรารู้ว่าถ้าเราอยากจะรู้อะไรเนี่ยเราก็ต้องถามเกี่ยวกับประวัติของเราเนี่ยเราสามารถถามท่านได้นะครับนะคุณปู่คุณย่านะครับคุณพ่อคุณแม่เราก็สามารถถามท่านได้นะครับ ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับในส่วนของภาพถ่ายและก็ คำบอกเล่านะครับเหลือสูจิบัตรและก็สำเนาทะเบียนบ้านเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีเนื้อหารายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับสูจิบัตรนะครับเป็นเอกสารที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเช่นนะครับเลขประจำตัวประชาชนนะครับเลขอะไร ชื่อสกุลอะไรนะครับนะ เป็นชายหรือหญิงนะครับสัญชาติอะไรเกิดเมื่อไรที่ไหนนะครับมารดาคุณแม่นะครับชื่ออะไรสัญชาติอะไรนะครับ บิดานะครับชื่ออะไรสัญชาติอะไรนะครับเหล่านี้ก็จะรวมอยู่ในสูจิบัตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับหน้าตาของสูจิบัตรนะครับเราทุกคนนะครับมีสูจิบัตรนะครับเพราะว่า เพื่อเป็นการบันทึกว่าเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างที่เกี่ยวกับตัวเรานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับหน้าตาของสูจิบัตรนะครับนะก็จะประมาณนี้แหละครับนะขออภัยนะครับถ้ารูปไม่ชัดนะครับในส่วนของ เรานะครับก็จะมีชื่อของเราตรงนี้นะครับนะ เป็นชื่อสกุลนะครับส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นส่วนของ คุณแม่นั่นเองนะครับ มารดานะครับตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นบิดาของเรานะครับนะก็จะมีชื่อแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับ คุณพ่อของเราด้วยนะครับนะต่อมานะครับฝั่งขวามือของเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรานะครับเลขประจำตัวประชาชนนะครับข้างล่างนะครับก็จะบอกว่าเพศสัญชาติอะไรนะครับต่อมานะครับวันเดือนปีนะครับสถานที่เกิดก็จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยก็จะบอกเนื้อหารายละเอียดนะครับนะ ในส่วน ที่สี่ตรงนี้นะครับนะก็จะเป็นอาจจะเป็นคุณพ่อของเราก็เป็นได้นะครับเพราะว่าพ่อของเราเนี่ยไปแจ้งเกิดนะครับนะในส่วนของการศึกษาประวัติของตนเองและครอบครัวเนี่ยในรูปแบบของสำเนาทะเบียนบ้านนะครับนะก็จะเป็นเอกสารที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรานะครับและก็คนในบ้านของเรานะครับ ซึ่งนะครับบอกอะไรบ้างนะครับเราอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับถนนอะไรตำบลอะไรนะครับอำเภออะไรนะครับจังหวัดอะไรนะครับ คนในบ้านเนี่ยมีใครบ้างนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีสัญชาติอะไรนะครับเป็นชายหรือเป็นหญิงนะครับนะเกิดเมื่ออะไรนะครับที่ไหนเนาะมารดาชื่ออะไรนะครับนะบิดาชื่ออะไรมาจากไหนนะครับเหล่านี้นะครับก็จะอยู่ในทะเบียนบ้านหนึ่งเล่มนะครับนะ ทีนี้เนี่ยในเล่มของสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับในส่วนของสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยประกอบไปด้วยส่วนต่างๆดังนี้นะครับหน้าปกนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้แหละครับ ทีนี้เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นครุฑนะครับนะมีตราครุฑนะครับแล้วก็ระบุข้อความนะครับเป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกรมการปกครองนะครับนะกระทรวงมหาดไทยนะครับเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในหน้าปกของสำเนาทะเบียนบ้านนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยครับในส่วนของภายในนะครับของทะเบียนบ้านนะครับก็จะมีข้อมูลประมาณนี้แหละครับอ่าในหนึ่งหน้านะครับก็จะมีนะครับใช้ได้หนึ่งคนนะครับนะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ในบ้านของเรา คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเราพี่น้องนะครับเหล่านี้ที่อยู่ในบ้านของเราก็จะอยู่ใน เล่มนี้หมดเลยนะครับนะจะอยู่ภายในนะครับนะโอเคนะครับหลังจากที่เราได้รู้นะครับว่าประวัติของตนเองนะครับจากสูจิบัตรและก็ประวัติของตนเองและครอบครัวเนี่ย ในส่วนของสำเนาทะเบียนบ้านและก็คำบอกเล่าที่ครูได้บอกไปข้างต้นนะครับนะเราก็สามารถเข้าใจนะครับว่าเราเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะครับมีประวัติอย่างไรนะครับเราก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ารู้ว่าใครเนี่ยมีข้อมูลเหล่านี้เราก็สามารถไปถามท่านได้นะครับที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราใช่ไหมล่ะครับให้นักเรียนนะครับ ไปเอาหนังสือเล่มนี้นะครับนะแล้วก็เปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตรงนี้นะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับซึ่งคุณครูเนี่ยก็จะให้พวกเรานะครับ ทำตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ง่ายๆนะครับนะให้นักเรียนเนี่ย เขียนประวัติของตนเองนะครับ มีชื่อนะครับนะวันเดือนปีเกิดนะครับ สถานที่เกิดบิดามารดานะครับ ที่อยู่แล้วก็ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยครับนักเรียนเอามาจากที่ไหนนะครับ ข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับนะ ก็จะเป็นประวัติของครอบครัวนะครับนะครูไปบอกไปแล้วนะครับว่าเราสามารถเอาข้อมูลของครอบครัวนะครับนะ มาจากที่ไหนนะครับ นักเรียนก็ รู้ไปแล้วนะครับ เราก็เอาแล้วก็มาใส่ในนี้ได้นะครับนะ ขอนะครับ ข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับนะ ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับ มีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยกี่คนนะครับ ชื่ออะไรกันบ้างนะครับนะอันนี้ก็คือ อ ของตัวเรานะครับนะเกี่ยวกับตัวเรานะครับ อย่างเช่น ใส่คุณพ่อนะครับตรงนี้นะครับนะคุณแม่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราก็มีแล้วข้างบนนะครับนะตรงนี้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ ในรายวิชา สังคมศึกษานะครับ ครูฟีก็ขอเพียงเท่านี้นะครับนะในส่วนของการศึกษาประวัติของตนเองและครอบครัวนะครับ วันนี้ขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองนะครับ แล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และก็กด Subscribe นะครับช่องของโรงเรียนและช่องของครูฟีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ